Sovereign AI คืออะไร มารู้จักแนวคิดที่เกี่ยวข้อง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ปัญญาประดิษฐ์ หรือ Artificial Intelligence หรือ AI ได้เข้ามามีบทบาทอย่างมากในหลายภาคส่วน ตั้งแต่ธุรกิจ การศึกษา ไปจนถึงการบริการสาธารณะ แต่สิ่งที่เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ คือแนวคิด Sovereign AI หรือ AI ที่มีอธิปไตย ซึ่งเกี่ยวพันโดยตรงกับประเด็นความมั่นคงทางข้อมูล เทคโนโลยี และการพึ่งพาต่างประเทศ Sovereign AI คืออะไร Sovereign AI หมายถึง การที่ประเทศหนึ่งๆ มีความสามารถในการควบคุม ออกแบบ พัฒนา และใช้งาน AI ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาบริษัท หรือนวัตกรรมจากต่างชาติอย่างสิ้นเชิง แนวคิดนี้เกิดขึ้น เพราะหลายประเทศเริ่มกังวลว่า หาก AI ถูกพัฒนาและควบคุมโดยไม่กี่บริษัทใหญ่ในบางประเทศ จะทำให้เกิดความเสี่ยงด้านอธิปไตยดิจิทัล หรือ Digital Sovereignty พูดง่ายๆ Sovereign AI ก็คือ AI ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐ หรือสังคมนั้นๆ ซึ่งทำให้การใช้เทคโนโลยีสอดคล้องกับกฎหมาย วัฒนธรรม และความต้องการเฉพาะของประเทศนั้นเอง ทำไม Sovereign AI จึงสำคัญ 1. ความมั่นคงทางข้อมูล หรือ Data Security ข้อมูลคือเชื้อเพลิงสำคัญของ AI หากประเทศต้องส่งข้อมูลไปให้ระบบที่อยู่ต่างประเทศ ก็อาจเสี่ยงต่อการรั่วไหล หรือถูกนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต 2. ความเป็นอิสระทางเทคโนโลยี หรือ Technological Independence หากพึ่งพาซอฟต์แวร์และโครงสร้างพื้นฐานจากต่างชาติทั้งหมด เมื่อเกิดข้อขัดแย้งทางการเมืองหรือเศรษฐกิจ ประเทศอาจถูกกีดกันจากการเข้าถึง AI 3. การกำหนดกฎเกณฑ์ที่เหมาะสม หรือ regulatory alignment แต่ละประเทศมีบริบททางกฎหมายและวัฒนธรรมต่างกัน Sovereign AI ช่วยให้สามารถออกแบบระบบที่เคารพต่อสิทธิมนุษยชน ความเป็นส่วนตัว และค่านิยมของสังคมนั้นๆ ได้ แนวคิดที่เกี่ยวข้อง Digital Sovereignty การที่ประเทศสามารถควบคุมโครงสร้างดิจิทัลและข้อมูลของตนเองได้ Sovereign AI เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของแนวคิดนี้ Data Localization การกำหนดให้ข้อมูลสำคัญต้องถูกจัดเก็บและประมวลผลภายในประเทศ เพื่อป้องกันการรั่วไหลหรือการแทรกแซงจากภายนอก Responsible AI การพัฒนา AI ที่คำนึงถึงความโปร่งใส ความยุติธรรม และความรับผิดชอบ แนวคิดนี้มักจะถูกนำมาใช้ควบคู่กับ Sovereign AI เพื่อให้ AI ไม่เพียงแต่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐเท่านั้น แต่ยังรับผิดชอบต่อสังคมด้วย ตัวอย่างในโลกจริง สหภาพยุโรปได้ผลักดันยุทธศาสตร์ด้าน Sovereign AI โดยพยายามสร้างโมเดล AI ขนาดใหญ่ของตนเอง เพื่อลดการพึ่งพาบริษัทเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกา ขณะเดียวกัน จีนก็พัฒนาแพลตฟอร์ม AI ขึ้นมาเอง เพื่อควบคุมข้อมูลประชาชน และรักษาความมั่นคงของประเทศ ส่วนประเทศเล็กๆ หลายแห่ง เช่น สิงคโปร์ หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ก็เริ่มลงทุนเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน AI ของตนเองเช่นกัน สรุป Sovereign AI
ไม่ได้หมายความว่าประเทศจะต้องปิดกั้นการใช้เทคโนโลยีจากต่างชาติทั้งหมด
แต่หมายถึงการมีความสามารถและสิทธิ์ในการเลือกว่า จะใช้ AI อย่างไร ภายใต้กฎหมาย ค่านิยม และยุทธศาสตร์ของตนเอง ในอนาคตเมื่อ AI กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญไม่ต่างจากพลังงานหรือการคมนาคม แนวคิด Sovereign AI จะยิ่งมีบทบาทสำคัญต่อความมั่นคง เศรษฐกิจ และอธิปไตยของแต่ละประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้